เก่งเก่งเก่งค่ะอันนี้รุ่นสืบสาน
ครับ
เอาน้ำลายต่อยแล้วได้นี่ แมนเข้าแล้วออกยาก <laughs> เก่งนั่งอันนี้เก่งค่ะพี่น้องค่ะต้องซอยกันเชียร์เด้อซอยกันเชียร์
โอ้ยานกเอ๋ยอย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวง ดวงใจค่อยลงเป็นห่วง เปลี่ยนคู่ควงหนีไปไม่คืน
ป้อนเหยื่อหยอกเย้าให้กันโอตัวฉันยิ่งตรงคมคืนพอบินเจิดแถวเสียงหวานทุกถ้อยคำเจ้าคงจะชื่นแต่คอยกับเขาทุกคืนอยากจะชื่นดังแม่นกน้อยจัง
โอ้ลูกนกน้อย ฝากคำคอยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชังจงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากคำ ฝากพี่ฝากน้องสุผู้สุคนอีพ่ออีแม่เฮาซอยกันเชียร์เด้อแม่เด้อค่ะอันน้อยๆนี่ก็บ่ธรรมดานี่นี่แซมแลมเป็นคือหยังเนี่ยได้เออพ่อเว้าหยังนี่ส่วนปั๊บโลดเด้นี่ออกมาหน้าฮ้านมาประกาศหาแม่เสยแล้วนะ
เมื่อมาอยู่หลังหันไปอย่าพ่ออย่าจะเอาเด้อพ่ออย่าเอาเด้อมันว่า
เออ